สวัสดีจ้าอยู่กับช่องช่างเทอดจำปาดงคนลั่นทุ่งค่ะ นี่ค่ะ สรุปว่าคำคุยของทีมช่างเนาะค่ะ เพิ่นเอิ้นว่าขี้คุยเนาะค่ะเนาะขี้คุยเพิ่นว่าค่ะ ว่าจะเสร็จวันนี้เพิ่นว่าค่ะ นี่เสร็จแล้วด้านนี้นะคะ ด้านหลัง ค่ะ มื้อเช้านี้เพิ่นก็จัดไป ด้านหลังด้านข้างเนาะค่ะ ตอนเช้าเนาะค่ะ ตกมาตอนเย็นเพิ่นก็ ด้านหน้าเนาะค่ะ จะสมคำคุยไหมเนาะคะเนาะสมคำขี้คุยดีค่ะมื้อนี้ จัดจนเสร็จเลยเนาะคะจนห้าโมง ห้าโมงแล้วนะคะเนาะ นี่ค่ะ ฉาบเสร็จเรียบร้อยเนาะค่ะด้านหลังก็เสร็จเรียบร้อยเนาะค่ะ ค่ะ ด้านนี้ก็เสร็จเรียบร้อยเนาะค่ะด้านข้างนี่ก็เสร็จเรียบร้อยพรุ่งนี้ทีมช่างว่าจะลุยนะคะเอาเอาดินเนาะค่ะเอาดินเข้าด้านในแล้วค่อยจะเทพื้นเนาะค่ะ พรุ่งนี้ลุยงานเทพื้นเนาะค่ะเนาะ ต้องได้ขนขี้ดินเข้าก่อนเนาะค่ะเนาะถึงจะเทพื้นได้เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ วันนี้ลุยทั้งวันทีมช่างแทบไม่ได้พักเนาะค่ะเนาะ ให้สมกับคำขี้คุยไว้ทีมช่างว่า <laughs> คำขี้คุยก็คือคำโม้นะคะ โม้ไว้ว่าจะเสร็จจะเสร็จต้องเอาให้เสร็จ เนาะค่ะสมคำขี้คุยว่าซ่านทีมสั่งว่าเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็ ทีมช่างเพิ่นก็นั่งพักผ่อนเนาะค่ะเนาะนี่ก็ว่าจะเสร็จจริงไหมทีมช่างจะเอาให้เสร็จเพิ่นว่านี่ค่ะก็สมคำขี้โม้ขี้คุยเพิ่นอีหลีเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะดูผลงานของทีมช่างเนาะค่ะทีมงานช่างเทิดเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะงานฉาบด้านนอกเสร็จเรียบร้อยเนาะค่ะด้านในก็เสร็จเรียบร้อยพรุ่งนี้ก็ลุย ลุยงานพื้นเนาะค่ะคือจะขนดินค่ะดินเนาะค่ะ ขนดินลูกรังเนาะค่ะเข้าไปในข้างในแล้วก็ เปิดน้ำใส่ให้มัน แน่นดีเนาะค่ะแล้วค่อยเทพื้นเนาะค่ะเนาะ <coughs> นี่ค่ะ ดูผลงานของทีมช่างเนาะค่ะเนาะ นี่ ยาง นี่ค่ะ งานของทีมช่าง ด้านข้างด้านหลังเสร็จเรียบร้อยนะคะเนาะ ค่ะ เดี๋ยวพาไปดูด้านหน้านะคะเนาะ สมคำขี้คุยอีหลีเนาะค่ะเนาะเพิ่นว่าสมคำขี้โม้เพิ่นว่า <laughs> ค่ะ บรรยากาศรอบๆบ้านสวนป้าสุใจเนาะค่ะเนาะ ปลูกผักปลูกอะไรครบวงจรเนาะค่ะเนาะอยู่บ้านสวนนี่แหละค่ะเนาะ คือ น้องตั้นก็ฝันว่า อยากแบบว่ามีที่ไปทำบ้านสวนสักไร่สองไร่เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะไป ปลูกผักปลูกหมี่อยู่แบบ บ้านสวนบ้านสวนเนาะค่ะเนาะก็พูดกับช่างเทิดเนาะค่ะว่า ต้องทำให้ได้เนาะค่ะเนาะความฝันว่าอยากมีบ้านสวนแบบ ไปอยู่ตามไร่ตามนาปลูกผักปลูกหมี่ขายเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ปลูกผักปลูกหมี่ขาย ก็เลยต้องทำให้ได้นะคะแต่ว่าตอนนี้ต้อง เร่งทำงานก่อนนะคะเร่งทำงานเก็บเงินเนาะค่ะเร่งทำงานเก็บเงิน ส่งลูกส่งลูกเรียนก่อนเนาะค่ะแล้วค่อย ทำตามฝันเนาะค่ะเนาะ บ้านสวนนี่ค่ะบรรยากาศบ้านสวน ร่มรื่นน่าอยู่มากเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะเดี๋ยวไปดูด้านหน้าเนาะค่ะเนาะด้านหน้า
พับขากับพับเลย ซีดเอลซีดเอลซีดเลยนะ
นี่ค่ะด้านหน้า เสร็จแล้วเนียบ
เป็นหนาบันทักแต่บันดงบันยัง
<laughs> นี่ค่ะงาน งานฉาบเนาะค่ะงานฉาบเนาะค่ะนี่อย่างเนียบเลยเนียบกว่าฮอดหน้า <laughs> นี่ค่ะอย่างเนียบอย่างเรียบเลยเนาะค่ะเนาะอย่างเนียบอย่างเรียบเลยสร้างซักว่านั่นเลย ปูนนี่เนียนเนียนกว่าหน้าช่างไหม
จิ้งจกจับไม่อยู่แล้วเนี่ย
ฮะ
จงจับไม่อยู่เออ
งออะไร งอแขนงอขาอะไร
เว้ยมาด่ะ
ฮะ
หมื่นมันจากหมื่น
กินไปเกี่ยมมือนบึบรถบางอย่าง
โอ้
มันจากหมื่นเห็นมั้ย้พูดล่ะ
โอ โอ้จิ้งจกจับไม่อยู่เลยเนียบไม่เนียบก็จิ้งจกจับไม่อยู่ช่างสักว่า
ขนาดหางสั้นดีๆๆๆมันทำอยู่
ยังไม่อยู่ ยัดตัวไหนสนะ ก็จะมืนตัวนั้นจับอะไรน่ะ ดินกับไก่กับไก่อยู่บ่ได้ ในตนเนาะ
เก้าพันเก้าสิบเก้า
เนียบไม่เนียบก็ลองดูนะคะ
หอดมือซื่อ
ทีมช่างว่าจิ้งจกยังจับไม่อยู่เลยนะคะ
โอ้แต่ได้เก้าพันเก้าเนี่ยหั่น
<laughs> นี่ค่ะได้เวลาเนาะค่ะพักผ่อนเนาะค่ะเสร็จแล้วพรุ่งนี้ลุยงานนี่ค่ะคนคนดินเนาะค่ะดินลูกรังเข้ามาในนี้เนาะค่ะเนาะ เพื่อจะเทพื้นเนาะค่ะนี่ค่ะ
อย่าดิเดี๋ยวเดี๋ยวเราเขียน
นี่ค่ะ
ไปเหยียบขามาเลยกับเพกอะไรกันแล้ว
นี่ค่ะกำลังใจตัวน้อยทั้งวันเลยมือนี้ น้องเนย สู้ไหมสู้ไหมให้กำลังใจเต็มที่
ชื่อ
สู้ <laughs> กำลังใจตัวน้อยเนาะค่ะ นี่ สมคำขี้คุยเนาะค่ะคำขี้คุยก็คือคำโม้ของโม้ของทีมช่างว่าจะเสร็จ
เป็นคืออัน
<laughs> นี่ค่ะ
ผู้ชา
มื้อนี้เนาะค่ะ
ไปหา
วันหวยออกสร้างซัก
พ่อ บ่เศร้า
สร้างซักเป็นนเลอผู้มื้อนี้
สัมพ่อแล้วจังจมบ่เศร้าเอาเบิ่งข
พรมีเชิง
<laughs> สร้างซักเป็นนเลอ
นาดร้อยคูณสองคน
สร้างซักเป็นนใดมื้อนี้น่ะ
จริง
ระวังโลดบุญรอดนะ
หึ
สองร้อยคูณสองร้อยไปเชื่อนะมึงเอาไปเชื่อแล้ว
ระวังบุญรอดโลดป้าเอ้ย
เอานั่นแหละเอาไป
เฮา
ไปเอาไปซุปแป้งทอดแก้มเรา
เฮา เฮาไปเฮาจิโกะไหม
อันลอตเตอรี่ตัวนั้นน่ะผมยันเป็นคือครูปีศาจหั่นนะ
<laughs> เว้า เว้าโนหัวม่วนเนาะค่ะเนาะเว้าโนหัวม่วนพูดพูดขำๆเนาะค่ะ
เด้อ
กลับ
<laughs> เลิกตลก
เอา
เอาไปเอามาบ่ได้บ่ใกล้เลยบัดนี้
<laughs> สร้าง
คือเรียกว่ากลั
คนละทีบ
<laughs>
บเว้ย
เลย
สร้างศักดิ์ว่า ลืมลืมกลับไปซื้อว่าซั่นลืมลืมลืมไปกลับบ่ลืมกลับเลขหรือเผือ
กลับ
โอ้ลืมกลับ สร้างศักดิ์ว่าลืมกลับว่าซั่น
หุบปากเลยนะจริงนะ
ลืมกลับ <laughs> ไม่ใช่ว่ากลับเลขนะ
ไม่ต้องพูดอะไรเลย
ลืมกลับไปซื้อใหม่ <laughs> นี่ค่ะ สร้างศักดิ์ ทำอะไรไม่ถูกแล้วพายถุงแล้ว
ไอ้ถุงตัวขนาดเตียงไปยังไม่ถึงอยู่
ในรางวัลใหญ่ไพ่ถุงสิไปเอามือให้เมียแล้ว
เมื่อเช้าในยานมันเฮียเนาะมัดไปยังหักอีกแล้ว
<laughs>
เปิดออกมายังไม่ถึง
มัดใบออกยังกัน
ไม่ออก ไม่ได้ใครเลยเมื่อเช้าเดี๋ยวมันจะใครไปเดี๋ยวจะวันถือกูไม่จ้า
เจ้าบ่เปิดตอน
เปิดไว้นี่ถือ
เออ
แล้วเป็นน้ำทิ้งกันนะมาฝากกับกุญแจ
เอา
แม่นแล้ว
กูเลยลืมไขออก
ซื้อซื้อเลขพันมัดถุงพายไว้ มันก็มีออกแล้วเนาะ
เออ ก็เปิด
อืมน่าเท่าไหร่
อ่า
ไว้ตัวบานนี้
ก็แค่
ซื้องวดหน้าต้องเปิดถุงพายไว้นะ
เอ อไผสิเอาก็เอาแล้วเด้อสะดอกก็
มัดไปเนาะ
อ่า
บอกซะตัว
เอ้ยแบบเฮียเนาะขวดมัดไปจากคักไปแล้วเดี๋ยวจะต้องหายใจหอยไม่เห็นเนี่ย บางอะไรกระดันเอากุญแจมาฝากกัน
<laughs>
มันช่วยมาคิงกระเสากูทุกวันเลย แต่เขาก็ฝากจักเถื่อ
นี่ค่ะ <laughs>
ไปนะไป
ไปไปไป
เธอหน้าน่ะจะมัดถุงพายไว้เด้อเปิดเว้นเด้อ
อ้าววันที่สิบหกยังสิเพิ่
หอยสร้างเทิดกะนีบไว้คักโพดบินเลขกะได <laughs> แล้วก็เลย
สิบเจ็ดมีนาจังค่อยว่าสตัว เรื่อง
มีถือเสียเบอร์นี่ <laughs> นี่ค่ะ โอเคค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ฝากช่องช่างเทิดจำปาดงคนลั่นทุ่งด้วยจ้ากราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านทุกกำลังใจให้กับช่อง ช่างเทิดจำปาดงคนลั่นทุ่งค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำร่ำรวยๆทุกๆท่าน คิดสิ่งใดสมดังปรารถนาจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและฝากชมคลิปจนจบคลิปด้วยนะคะเว้าโนโหม่วนเนาะค่ะเนาะมื้อนี้สร้างซักศูนย์อย่างใหญ่กับสร้างเทิดไปแล้วคุณพ่อก็ไปแล้ว ซื้อเลขลืมลืมเปิดปลาถุงไว้เพิ่นว่า <laughs>